เอาถอยมาอีกแล้ว
หายเกลี้ยงแล้วครับ เกลี้ยงเลย
บาดแบบคลิปติดเด้
โอ้
ฉายดิ
กัดบาลออเหรอฮะ ไม่ให้เหลือเลยครับ ยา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  โอ้ได้ช่างใหญ่มาตัดให้ด้วยครับเนี่ย ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่ง
ถอยรถโม่
<laughs> การรถมาวิ่ง
นี่จบเลยเท่าไหร่ครับ
ข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง
อันนี้อันไหม
อะไรดอกนี่ตำปลาบ่ ตำปลาครับ ข้าวเหนียวข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง ซื้อกันแบบสดๆเลยครับ เจ๊เขียวเป็นคน รอช่างให้บอก
ผมรอเก็บเงิน
เอารอเก็บเงิน ไปไปเที่ยวนะคืนนี้สายัน
ครับ
เดี๋ยวเอารถมารับ
เมื่อคืนพันห้าเมื่อวานพันห้าไม่ได้อะไร
เฮ้ยทำอะไร
ขายขายเหล็กเลยพันห้าไม่ได้อะไรเลย
อ้าว
โอ้ไปวงเวียนน้ำพุอะไร
คิดว่าไปแถววงเวียนน้ำพุหมดพันห้า ยีถ้าไปวงเวียนน้ำพุไม่ถึงหรอก
แปดร้อยเนาะ
<laughs> ยี่ ถ้าเป็ดโรยถ้า ยี่สนอมนะอันไหนซื้อมาซ่องก็หน่อย
เย้
<laughs> ทำอย่างเคยไปเนาะ
โอ้อะไรอยู่ด้วยดิโอ้ห้าสิบสี่
อืม
ยกช่างจะไปแล้วยกช่างจะไป
เอาให้เดาไปก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ดิ่ง
เอานี่ หืม
ยัง
นอ
อายกล้อง
อี
ยี่
อายอะไร คนเยอะแยะ
อายกล้องอายกล้อง เรียกร่างยังจะได้สักกี่กิโลนี่ได้ตันกว่าวะ
<coughs> มันหมดไปกับไอ้ที่ตัดบ่
นี่หมดไปกับไอ้ขี้นี่แหละ
<laughs>
กับข้าวนี่แหละปกติข้าวก็ได้หลายกิโล
อืม
สิบสิบโลวะสิบกัด
ฝาเศษกัดนี่ เศษตัดสองกิโลใช่ไหม
ที่มันหนักๆเนี่ยที่ดิน ดินกับข้าว
ผูกเฮ้ยเดี๋ยวผูกไว้เลยเย้
ผูกไว้หนอไม่งั้นกระโดดตกเลยเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันกระโดดหนีเนาะมีขา
กระโดดเลยเหรอ
จองตกเลยพ่อ
เห็นไหม
ไอ้ที่หักหักนี่หักเพราะกระโดดตกจากรถดิ
แน่นอน
มันมีตั้งสามขาเดี๋ยวมันกระโดด
<laughs> เดี๋ยวมารอลุ้นครับว่าจะได้ไป รวมทั้งหมดเป็นกิโลกี่ตันนะ ขออนุญาตกินข้าวเที่ยงก่อนครับ <laughs>
มันก็ล้างกันเอาจะเดือดมา
หลักร้อยหลักร้อย ตื้อบอลเลยเลยติด ห้าเป็ด
ห้าสิบเก้า
นิดเดียวอีก
ขาดไปสิบเอ็ดบาทเลยนะ
เอา
ยางทิ้งก็ขาโตทิ้งก็เจ็บ
รถที่ว่าพอดีแล้วนะเอาไหน นี่ห้าสองเนาะ
ตั้งแต่เช้าหน่อย โมตอนมานโมง โมมานโมง
สี่โมง
ปีโมงพฤ โอ้ ตัดตั้งแต่สองโมงเช้านะ หัวตัดสองหัวครับหมดทั้งหมดแก๊สไป
ไม่หมดเลยแก๊ส
ไม่หมดแก๊สบ่
หมดแต่ลม
เก็ตหมดครั้งหนึ่ง
หมดแก๊สหนึ่งถัง หมดลมสองถัง นี่ถังที่สาม
ตังใหม่ด้วยผมเพิ่งเก็บ
บ่ <laughs> โอ้รถเกี่ยวคันหนึ่งเหลือแค่นี้บ่
เราตัวนี้นะ
ไม่เต็มกระบะรถเลยเลย
ครับ
ตัดใจไม่เป็นคำนี้นะ
อืม นั่นฝาฝานั่นด้วยบ่
บอกไม่ต้องเสียดายนะ เอฟ ซี ไม่ต้องเสียดาย
ไม่ต้องเสียดาย
บอกโอ้ยนู่นนู่นเสียดายนู่นไม่ยอมมาซื้อ
โอ้ ต้องซื้อตั้งนานแล้วเนาะ
นั่นแหละขายของเก่าแล้วไม่ต้องพูด
<laughs>
เสียดายไม่ได้ครับเสียดาย
เสียดายไม่ได้นะ
ห้ามเสียดายบ่
ห้ามเสียดายนะ
อืม
มันก็ ให้จานนั้นก็ขายได้
ขายไปเลยน่ะ ไว้ทำไม ไว้เลย
ใช่ดิ
เอาไว้ก็ได้
นี่
เราจะได้ไปทำนู่นทำนี่
เออทำนู่นทำนี่ก็ทำได้
ทำนู่นทำนี่เหรอ
ทำทำนี่ไม่พ้นผมทำเหมือนเดิม
อืม เอาไว้
อันนี้กิโลนะเมื่อกี้ ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบกว่านู่นแล้ว
แต่กว่าตัวไหน
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวค่อยชั่งแล้ว
ห้าสองเหรอใช่
แล้วค่อยช่างไหนแล้วค่อยช่างไหน
เดี๋ยวค่อยชั่งแล้วนี่
อะไรนะ
ตายเป็นตันแล้วเลยนะ
นะ
น่าจะตันนะมั้งถึงไหม
น่าจะเป็น
ไหน อันนี้ที่อยู่บนรถนะครับเนี่ย
อืม
แล้วก็ยังเหลือพวกใหญ่ๆอีกนี่
ไม่ถึงตัน
ไม่ใส่ไม่ใส่ขึ้น แต่
ตัดจนจะหมดแล้ว
แต่ไปมันมันมันเยอะ
อืม
โอ้นี่เฉพาะซีรอบ นี่ก็ ไปหลายโลดิ
เป็นร้อยแล้ว
อืม
สี่สิบหกก็ไม่ว่ามันไม่มีสี่สิบหกก็ได้นะ
อืมเอาสี่สิบหกก็ได้ไหมดิ
จ้ะ
สี่สิบหกก็ได้เป๊ะแล้วดูอ่ะ เป๊ะไหม
ครับ
โอ้เอาตรงนี้ไปนี่โล่งเลยเนาะ โล่งเลยครับพื้นที่
โอ้ยี่สิบห้า อืม นี่ไปไหน อ๋อ
เออก็ไม่เอายี่สิบห้าก็เลยคือว่า
เอายี่สิบห้าเลยพี่ยี่สิบห้าไหมหรือเกินใส่อีกใส่ก็ได้
ใส่อีกนะยัง อีกนะ
สามสิบ
ใส่อีกนะ
อันนั้นยังไม่ช่างบ่
งั้นช่างแล้ว
อันนั้นช่างแล้วผม
อ๋อ
อืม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 
นี่แหละครับ
อืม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 
ช่างแบบ <coughs> ทีละนิดทีละหน่อยไปเลย
ได้ถึงตัน ตัดไปงี้ก็น้อยนะ
เนาะ
ไม่ค่อยกี่กิโล
<coughs> รถเกี่ยวคันหนึ่งแค่นี้เองดูอ่ะ
อืม
<laughs>
อย่าคิดว่าเยอะนะ
อย่าคิดว่าเยอะนะ <laughs> รถเป็นล้านใช่ไหม อยู่กับแก๊สได้ไหม <laughs> รถเป็นล้านครับ เรียบร้อย
อะไรนี่ลาวอย่างไร ไม่ออก อันนี้ได้ไหม ลง วัดแก้ได้ไหม วัดแก้ได้ไหม
นี่เอาแล้วนำก่อน
ฮะ
เอาแล้วนำ
รอนำสองได้แล้ว
อืม <coughs>
รอนำสองได้ วันนั้นเท่าไหร่วะเมื่อกี้ ห้าสิบกว่าโลห้าสิบสองใช่ไหม
ห้าสิบกว่า อ่ะ เดี๋ยวมาเราดูล้อนำนี้ว่ากี่โลครับ
จับตรงวิลนี่จับกันเลยเออ ก็มันหมุนได้ติ้วติ้วติ้ว
เนี่ย
ขาดเกินก็เติมอ่ะ
อืม ลุ้นครับ วู้ทำบะจีเนี่ย
นี่ออกเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบสอง
ห้าสอง
ห้าสิบสองพอดีเลย
ห้าสิบสอง
โอ้ห้าสิบสองยังเกี่ยวเลยเอาจ้ะ
ปาติโถ
จำได้อีกนะ
โอ้ เก่งแท้
น่าก็จำได้ดีเลยหนึ่งโอ้
ใส่ซื้อบ่อยอ่ะนี่
และโยนคนหนึ่งคนหนึ่งมาโยนหนีบมือนะ
<laughs>
หนีบมือแต่ที่คนเจ็บจะหาเรื่องคนโยนนะคนหาโยนหาเรื่องคนเจ็บอีก
ไอ้ ไอ้นี่หนึ่งสองเลยไม่ยอมปล่อย
ไอ้ตัว
หนึ่งสอง
ไอ้ตัวเจ้าของไปยกฝั่งเบานะไอ้คนโดนหนีบไปยกฝั่งหนัก ให้เดินออกนิดเดียวเองก็จะตีกัน
อันนี้เป็นเพลาบ่สายันเนี่ย
ครับ
อันนั้นเหล็กเพลาบ่
เอาเอาเหล็กเราเอาไว้
อ๋อ ไออันนั้นที่เขาค้ำเนาะ
หนึ่งสองสาม
ครับ
ค้ำคอ เศษ
คือรวบลองดู ครับ
เอานี่กี่โลนี่
เอาทิ้งไว้ก่อน
สามสิบเอา โอ้สี่สิบสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ก่อนก่อนรุ่นเลยได้ไง
ไม่หรอก ก่อน เอาด่าหมดเลยเลิกได้
เอาใส่มาเลย
คนเรา
อ่ะ
เออแต่มันเบา
สี่สอง
โอ้
ตัวนี้เบามากเลย
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
อีกก็ได้
แถม
แถม
เกินเนี่ยห้าสิบโอ้เกือบห้าสิบสี่นู่น
ห้าสิบสาม
เติมอีกก็ได้
อ่าเติมอีกเติมอีกเอาหกสิบไปเลย
เอาให้มันเป๊ะเลย
แถมเลยเอาแถมเลย
ห้าสี่
ไม่ถึง
ห้าสี่
อ๋อพอดีเลย
ห้าสี่
ห้าสิบสี่
ห้าสี่
เออ
โอ้โอ้คานี่เก่งนะ
นี่งวดนี้แหละมีแต่ห้าสิบสี่เนี่ย
เออ
ห้าสี่ห้าสี่
แทงมาห้าสิบสี่เยอะมากเลยเนี่ย
ชอบเลขสี่ป่ะ
ชอบสี่ชอบสี่
ชอบสี่
ไอ้มาสี่คน
เช่ ไอมาสี่คนสี่คนจริงๆนี่นี่
ชอบสี่ชอบสี่
เออต้องปลอกตรงนั้นเลย
โยนเลย
<laughs>
โยนกระจก
เดี๋ยวนะ
วันนี้ใหญ่ดีเนาะ
ครับยาย
นี่เอาไปทำเตียงได้เลยนะนี่
เย่
มันเกิน
อีกอันหนึ่งกันของนู้น
เกินหกสิบ
ชื่นก้น
อันนี้เกินหกสิบ
อืม
มาอยู่ราวๆเท่าไหร่อ่ะ
เราเกินหกสิบคนนะ
ฮะ
คน
โอ
ไปดูราวๆ
้
เดี๋ยวเราขายนี่ไปเราไปเที่ยวกันเนาะ
ปะ
นั่นแหละเมื่อคืน
ไป
อืม
เมื่อวานพันห้ายังไม่ได้
แต่เมื่อวาน
เจ๊เขียวไปซัก
อะไรเลย
เมื่อ
เสื้อผ้าไหม
เมื่อวานก็ไม่ได้อะไร
ไม่คืนเลย
ฮะ
เมื่อวานค่าจ้างเนาะค่าแรง
เมื่อวานขายอะไร
ค่าเศษเหล็กนี่แหละให้แกแต่ว่าเมื่อวานขายแค่ตัวนั่นมันอะ
นะ อ๋อ
ของอัดวัดฟางนิดเดียว
พี่ยังติดอยู่เนี่ยอยู่เลย
อืม
ร้อยห้าสิบหกห้าสิบแปดนะ
ร้อยนะ
เรา
จ้ะ
ครับ
ไอ้กระตุยมันอะติดแค่กระตุย
อืมร้อยหกสิบไป
ไป ด่าแล้ว
<laughs>
พี่นึกว่าพี่มีเนี้ยให้แล้วเมื่อเช้าบอกเขาแล้วเก็บ ความไม่เยอะ หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว
ยายายา โอ้
สามทีสาม
คือบาปกระจะรถ ทำบาปไปสามหมื่นเถอะ
ของ ของหนักไว้นานไม่ได้นะ รีบปล่อยมือ
โอ้
มันบาดมือ
อันนี้ไปซื้อของเก่าเจอบ่
ครับ
ซื้อกลับบ้านเลย
ไปซื้อกลับบ้านเลย
ขับกลับบ้านเลยบ่
ครับโอ้ผมมันทุกยูคา วันละ เที่ยวหนึ่งได้สองตันกว่านะ
นี่นะ
ครับเก่งมาก
โอ้
เมื่อกี้ผมตัดยูคาเกือบสองเดือนแล้ว
นะ
ครับ
นี่ซื้อไหมนี่โลละสิบบาทเหมือนกัน
ผมเอามาให้เลย
เอาบ่
มาแถมอีก
โอ้แถม
แม่แกสั่งสองสองตันไงเอาไปไว้ที่สระแล้วนะ
อ๋อเอาไปทำอันนี้นะรั้วนะ
เธอรู้ว่าทำรั้ว
ทำรั้วครับ
อ๋อ
ไอ้เที่ยงทำทำไม่ได้ทำสักทีหรอกเที่ยงทำ
ล้อม
เที่ยงทำ
นั่นแหละ
ณตอนนี้ยังไม่ได้รู้
โอ้ เที่ยงทำ
ณตอนนี้เลิกยกเลิกแล้ว ไปจ้างคนอื่นแล้ว
ไม่เจียเบอร์เลยทีมงานเที่ยงทำเลย
ทีมงานเที่ยงทำ วันนั้นเขามาแต่เช้าเลยเจ็ดโมงครึ่งเขามาถามว่าจะไปทำนั่นแหละ
นะ
ครับแม่ผมไปยกเลิก
เดี๋ยวนี้พักก่อนนะ
เออ
จ้ะ
แป๊บนึง เอวพี่จะไม่ค่อย
ยก ใส่ไรไป
<laughs>
ทำบาป แม่กรานลัง
โอ้ อ๋อ
ยังยัง
แล้วเรียบแบบไหนนี่ อันนี้เขานับยังไงเนี่ย
ยันเองมาดูดินับแบบไหน
นะ ก็นับฝั่งไหนเยอะฝั่งไหนน้อยก็ตามนั้นเลย
อะไรอ๋อบวกรวมบวกกันนะ
นั่นแหละก็บวกรวมกัน
ใส่คู่มือก็ได้
ยืนเนี่ยข้าง
ใส่คู่มือได้ ส่เศษใส่เศษด้วย
ฝั่งนี้ห้าสิบ
ใส่เศษม่วงบ้างมันโลใส่เศษม่วงได้
เกือบห้าสิบสี่
เลย
มันเออใส่เศษอีก
ใส่เศษได้
เอานี่ห้าสิบสี่
ไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมมันไม่ถึงมันขาดไปนิดนึง
อันนี้ยังไม่ถึง
อ้าว
ใส่ให้ฝั่งนี้มันถึง
ช่างมันสูง
นี่มองคนละฝั่งกันเลยพี่ อ่ะถึงยัง
ฝั่งนี้
อีกเส้นหนึ่ง
เอาไง เอาเอาเอา
แถม
พอไหม
เออยี่สิบสองกับห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ยี่สิบสอง
เอ้ยอ่ะเดี๋ยวพี่จำไม่ได้ต้องยกอันนี้ก่อนเมื่อกี้เมื่อเดือนนี้มันเท่าไหร่ไง ห้าสิบสี่กับยี่สิบสองอ่ะ
ฮะ
ห้าสิบสี่ ยี่สิบสองยันยกให้ยกอันนี้ออกก่อน
อันนู้นก็ได้แต่ห้าสิบสามนู้นก็ได้ยี่สิบสอง
ยังไงว่างงวะเนี่ย
ก็อันนู้นไปได้ใบกลู
เออต้อง
เออนี่ก็นับตามนี้นุกก็นับตามนุกก็ถูกแล้วก็บวกกันก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ห้านั้น นั่นก็
โอ้ย
ฝั่งหนึ่งก็ใส่ห้าสิบเอ็ดฝั่งหนึ่งก็ใส่ยี่สิบสองเหมือนเดิม
ยังไง
เออก็จบ
เออ
ห้าสิบเอ็ดเพราะอันนี้มันสามกิโลห้าสิบเอ็ด
อ๋อหักอันนี้ใช่ไหม
ครับ
จ้ามันสาม
อืม
อ๋ออันนี้ช่างแล้ว
สามกิโล
ครับช่างแล้ว
จ้า
อ๋อ
หักออก
นั่น
หักสามโล
สาม
เอา มา
เลย
ไป
มา
รถ
หนักไหมดูดิ
อยู่ฝั่งนั้นก็เลยยกไว้อยู่ฝั่งนั้นแหละ
กี่กิโลทั้งหมด
เนาะ
ไป
โอ้ยเยอะเยอะอ่านี่พอนี่พอ
กระนุยเย
คนเด้อเลยเอาไว้ข้างล่างก่อนนะ
วางวางก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้นี่นะ
อันนี้ช่างแล้วบ่
ก็สาม
เออตรงเลย
ไอไอแผ่นเนี้ยมันสามกิโลไง
คะแนนมักโลคะแนนปีโกลโนมักโลเออเล่นเธอเตอ
นั่นแหละ
อ๋อเ
เราเอ้ย
เพราะไอแผ่นนี้มันมันสามกิโลไง
จียเตอร์
อืมโลครึ่งโลครึ่งเนาะ
<laughs>
ก็ลองลองกลับกันนี่มากลับกันนี่ฝั่งโน้นก็จะหนักกว่าไหม อ่าดู
เออ
เออโอ้เท่เลย
เออนี่โลครึ่งโลครึ่งนะโลครึ่งโลครึ่งนะใช่ไหม
บัสมาเรียกโลครึ่งโลครึ่ง
ผมไม่ มันเคยเคยกินเรื่องเจนะ
ก็เหมือนกับเหล็กมันอยู่ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งมันก็จะหนักต่าง
ฝั่งเนี้ยสอง
อ๋อ
กันไง
เออโลครึ่งโลครึ่ง
หาย บักกินนี่ตลก
นั่น
เออดีแต่เนาะ แต่ช่างสองแต่ช่างเลยครับ
เราจะตีงาน ตีงานจริงมารวยจริงเลย
อืม
โลครึ่งโลครึ่งเอายังอันนี้อันนี้ช่างแล้วเนาะ
จ้างแล้วฝั่งนี้จ้าง
เอาไปช่างสองรอบ
ช่างอีกก็ได้ครับ <laughs> อีบานปีเกลเองนะ
ว้าวยกเห็นอะไรหนักเอ็ด เรื่องฝั่งนี้คราวนี้ฝั่งนี้จะหนักกว่าคราวนี้
<laughs> ฝั่งนี้เกินหกสิบอ่ะ โอ้ฝั่งนู้นหนักกว่านู่น
ฝั่งนู้นนะก็มันฝั่งไหนหนักกว่าไม่รู้
เราก็
อืมตอนนู้น
สามสิบห้า
สี่สิบสอง
ต้องเพิ่มไหม
สามสิบ
เติม
มัน
ห้า
ก็ได้
มาได้ไหมหรือไง
เติมฝั่งนี้ก็ได้
เพิ่มอันนี้นี่
อันนี้เท่าไหร่อันนี้สามห้าใช่ไหม
เติมอีกเติมอีก
นี่เราเนี่ยเลย
เติมเติมอีกไปนิดหนึ่งเติมไปอีกนิดหนึ่ง
มาเติมมาโน้นนิดหนึ่ง
ไล่เนี่ยเลย
เติมฝั่งนี้เลย
เติมฝั่งนี้นี่
อ่าอ่ายี่ยี่ไอ้สี่สิบสองเนาะ
สี่สิบสอง
ทางนู้นเท่าไหร่
มันจะเสื้อลึกเองบาน
สามสิบห้า
สามห้า
ลึกเอง
อันนี้แหละ
หักออกสาม
นะ
อันนี้ไอ้ฝั่งนี้ใส่สี่สิบสองเต็มอันนี้เท่าไหร่นะสามสิบห้าค่ะออกสาม
เราเนี่ยเลย แต่เชื่อแบบว่า
อืม
เหลือสามสิบสอง
ไหนฮะ
สามสิบสอง
โลนำ
อ่ะ โอเค
อ่ะโอเค
นี่แหละก็เขียนแบบนี้แหละมันจะได้ถูก
นั่น
โอเคเลย ไป
นี่ตัว
ไป
เดี๋ยว
นี้
แกไป
ถ่ายถ่ายให้เมียดูหน่อยถ่ายให้เมียดูหน่อย
<laughs> ย่า ย่า
จะหายแล้ว
จะเฮ้ยท่า
บองลึกแก้วกีตา
นี่ไม่เป็นไงเป็นไงถ้าชอบแต่กระเมงกระเมงตีนะท่า
อันนี้นายเนี่ย
เมียไม่อยู่อย่างนี้แหละ
จะเสร็จแล้ว
เออ
ลองกันหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้อันนี้ออกออกก่อนไหมเนี่ย
เท่าแก
เพราะอันนี้มันมันเป็นแผ่นใหญ่แต่อันนี้ออกก่อนไป
เอาจะมันเป็นแผ่นใหญ่แล้วเออเออเออ
เฮ้ยไม่นะเออใช่ใช่
เออ
เอาอยู่แล้วอู้ชนนั่นนี่ลึกมาดู
โอเคตั้งจริงจริงไม่รู้กิโลฮะใช่
ร้อยยี่นะ
อ่าร้อยยี่เหรอ
เอาพี่ช่วยไหมเนี่ย
อืมตั้งแล้ว
โอ้
ลึกเต้าเย้
<laughs> โอ้โอ้
แค่ไหนทวนเจียง
โนวนเจียง
สี่สิบเจ็ด
ដាក់เขาตรงเหรอ
สี่เจ็ดถนนไตร
ต้องใส่ฝั่งเนี้ยใส่ฝั่งนี้เพิ่ม
จะต้องมาเติมนิดนึงก็ได้
ฝั่งนี้เติม
เติมติด
ว่ามีของเติมด้วย
อันนี้ไว้เติมเหรอ
เอาเติม
ของแถมของแถม
แถมแถม นะพอไหมเอายี่สิบไหม
ยี่สิบยี่สิบ เอาเดี๋ยวแกยี่สิบนี่ก่อนเพราะเราต้องลบเอ้ยมันไม่ต้องลบดีกว่ายี่สิบ
ลบทำไม
ไม่ต้องลบอันนี้เต็มเลยทางนู้นทางนี้
ยี่สิบกับสี่สิบเจ็ด
อืม
อ่ะโอเค
อ่ะโอเค
ยก
ต่อได้โอเค จะ
เอา
อ้าว
ทางนู้น
ตัวนี้มันต้องใส่ไหมตัวนี้มันต้องใส่แผ่น
หมดแล้วบ่
อืม
ล่าง
โอ้นี่ดิเหลืออีกอันหนึ่ง
อันนี้ต้องดักเป็นนะนี่
ลังมวยมั้ง ลังมวยมือละ
อืม
มิกลังมวยมั้ง
อ่ะเครื่องมืออ่ะ
แล้วเตะให้อ่ะ
จ้าเนี่ย
อืมไหม
นั่นของผม
อันนี้เอาเก็บบ่
เอาไว้เอาไว้
แล้วนั่นล่ะ
นั่นก็เอาไว้เอาไว้
มูลี่นะเอาไว้ด้วย
เอฟ ซี หาอยู่นั้นทักมาได้นะ
นะ เราวินนะเราตู้โอ้ทับเราท่า
อันนี้สันด้วย
วินตู้ครับ
เรียนตู้
ด้วยปีนี้ด้วย
ยกไงไว้ไปไหม
ใส่ยันด้วยไปไหม
งุนลาเต้
ลึกเองเลยไหม
ก็เสือ
ว้า
ดักมวยมือ
กลิ่นมันอ่ะมันเนี่ย
โอ้ตะเลิดตะเลิดตะเลิด
มันได้
ตะเลิดตะเลิดแล้ว
ยี่ลึก
โอ้
ใส่คนละข้างก็ได้มั้งหรือไง
มาสเรากำลังเงยเจ้าหน่อย
เออมันต้องใส่แผ่นก็ได้เนาะ
เสื้อสราลเจียงเสื้อ
เออใส่ก็ได้
นี่เลย
รูปลอกกันนาล่ะ
เสื้อมันสราล
ใส่ตรงร่อง
ไอ้รูมันลอก
นี่
นั้นตรงกลางเลยอยู่
กันนาล่ะเออ
เสื้อประมาณกิโล
รูตรงกลางตรงนี้เออ
มันมี
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบห้าสิบสองห้าสิบสาม
วันนี้เจ็ดสิบว่ามัน เนาะ
เออนั่นแหละ
อืม
เจ็ดสิบกว่า
แปดสิบเหรอ
อืม
งูนี่มือเลย
โอ้เกือบแปดสิบอ่ะโอ้แปดสิบ
โอ้ยอันนี้นู่นอัน
สี่สิบ
เก้าสิบแล้วเนาะ
นี้เต็มเลย
สี่สิบสามกับสี่สิบสาม
สี่สามสี่สาม
โอ้
แปดสิบหก
แปดสิบหก
อืม
ปาติโถ
โอ้
หนักได้เนาะไหนให้ว่าเท่าไหร่
ยี่กี่ทำดาวหกสิบกิโล
เองในเนาะ
หมดยัง
นี่เนาะ
ในถุงนี่ไง
คุณคุยนั่น
น้องปุ้ยนะ
อืม
อืม
นู่นไปเก็บเศษนู่นมัน
เอามาอีกเลยจะได้เยอะๆเลย
อ่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก บัลลังก์ด้วยไหมเนี่ย
นั่นแหละ
ยังเกียวก็จอง
เอาเจ๊เขียวจองวะ
ยังดีเลยยังไม่ใช้เลยนั่น
อ่ะสุดท้ายท้ายสุด
ไม่ ตรงใต้นั้นแล้วบอก
สุดท้ายแฟนสวย
จะได้รวบรวมยี่รวบรวม
ห้าสอง
รวบรวม
ห้าสิบสอง
เออ
โอ้พอดีแท้
ออกแน่เลยสุดท้ายเลยนะ
อืม
ห้าสอง
ห้าสองผมสี่เก้าเอง
เลขเลขห้ากับเลขสี่มันเยอะมันต้องมาห้าสี่
ยี่คือว่ามาห้าสองแน่เลยงวดนี้
อืม
หีสี่เก้าแค่นั้นแหละ โอ้รถเกี่ยวกันหนึ่งเรือแค่นี้แหละ
เหลือแค่นี้เลย
ไม่เต็มข้อรถเลยเนี่ย
อีนี่ใส่นี่ไปนี่เกินเนาะนี่ผมว่า
บอก โอ้โห
สี่ ห้าสิบเอ็ด
เอา
สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
เจ็ด
สี่สิบหก
สี่สิบหก
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่เอห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสี่
วางอันนี้ก็จำ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
สี่สิบหก
สี่สิบหก
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ยี่สิบสอง สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบสอง
หมดแล้วนะ
ยางหน้าหลังละ
เนี่ยยี่สิบ
ยี่สิบ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบสาม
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 ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
โอเค
อ๋อครบแล้วนะ
ลำบัดท้ายกัน
พันสามสิบกิโล
เอาแค่พันสามตัน
หนึ่ง
ตัน
สามร้อย
ตันสามร้อยกิโล
สาม
ครับ
พันสามร้อย
หนึ่งตันสามร้อยสิบกิโล
จ้ะ
หนึ่งตันสามร้อยสิบกิโล
เลขที่ออกครับหนึ่งตันสามร้อยสิบกิโล
แล้วก็ คูณ
หนึ่งตันสาม
สิบเอ็ด
หมื่นสี่สี่หมื่นสี่สี่ร้อยสิบ
โอ้
สิบบาท กดเลยก็ได้จะกลับเลย
ตันสาม
ดูนี่อันนี้ก็เรียกอะไรนู้
โอ้อันนี้มันก็ อันนี้
อันนี้อันนี้
อันนี้ก็ไปเยอะอยู่ด้วยเนาะหลายร้อยโลอยู่ด้วย
กับ กับโมเล่
เออโมเล่ด้วย
ลองดู อันนั้นอันนั้น
โมเล่
อันนี้อันนี้เราอันนี้เราไว้ใช้ อ๋อพวกเรา
ประมาณเกือบเกือบสองตัน เข้า
เนาะฝาครอบนู้นด้วยเนาะ
ครับ
เราจะฝาครอบ นี่ตัวนี้อัดไปก่อน เราอัดฟาง
<laughs>
เฮ้ยลองเอาช่างดูดิสองอันว่ามันจะพอกี่กิโล
ก็บัลลังก์ในพันนี้นั่นนะยังยัง
เนาะบัลลังก์ก็ยังไม่ได้แค่
ประมาณสักห้าสิบโลประมาณ
อืม ถ้าตีๆไปก็ประมาณสองตันกว่าๆแล้วเนาะ สองตัน เพราะว่าบางชิ้นบางอย่างมันก็ขายไปแล้ว
ครับ อืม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 ไหนจะทางอุ้มไหนจะอะไรตอนนั้นนะ
อืม
ร้อน
ประมาณนี้ครับพี่น้องคลิปนี้ ก็สวัสดียามเย็นครับผม เอาเป็นว่าคลิปสุดท้ายวันนี้ก็แล้วกัน
ครับ แล้วจะไปไหนต่อ
<laughs> ไปต่อครับ เอ๊ะ
เย้
ไม่รู้อาสายันได้ตังค์แล้วเดี๋ยวจะพาสายันไปเที่ยว
อย่าบอกว่าสายัน
อะ
สายันไหนเคยมีตังค์
อ้าวเหรอ
<laughs>
เจ๊เขียวไปด้วยเหรอ
สายันไหนเคยมีตังค์
<laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ